โอ้โหมากันเร็วดีเนาะ <coughs> สวัสดีครับ <coughs> จริงๆก็ ไม่ได้มีวาระอะไรพิเศษนะแต่ก็มันก็เหมือนมีวาระพิเศษแห่งชาติไงก็ไม่รู้เนาะ สวัสดีเย็นวันศุกร์ครับพี่อั๋นเพิ่งเสร็จงานเพิ่งอาบน้ำเสร็จนี่หัวยังเปียกอยู่เลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวกำลังจะไปหัวหินครับตามลูกตามเมียไปเพราะว่า ลูกเมียหนีไปแล้วอ้าวตายแล้วเมียมาด่าว่าโอเออีก เดี๋ยวไปจ๋าขอพักแป๊บนึงนี่เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะผมยังไม่ได้หยุดเลยนี่เหนื่อยจนตัวสั่นเลยนะเนี่ย สวัสดีทุกคนครับ เดี๋ยวไปแล้วจ๋าเดี๋ยวไปแล้วนี่คุณเมียตามแล้วดูสิ สวัสดีพีทด้วยเออดีพีทมาก็ดีเหมือนกันนะเออชวนพีทมาคุยดีกว่า ดีกว่าคุยคนเดียวขอความลับหุ่นดีโอ้โหพี่อันหุ่นดีตายแล้วตอนเนี้ย มากันโดยไม่ได้นัดหมายจริงๆไม่ได้นัดหมายจริงๆเหมือนกันครับ โอ้มีคนมา request ขอไลฟ์ด้วย บางคนพี่อันไม่รู้จักจริงๆนะขออภัยนะเพราะไม่รู้จักก็ไม่รู้จะคุยกันไงนะฮะส่ง request มาพี่อัน request live กับคนที่พี่อันรู้จักดีกว่าเดี๋ยวเลื่อนก่อนไปที่เห็นพีทแวบๆอยู่พีทพีทอยู่ไหนพีทเดี๋ยวนะ พีท ทนายพีทอยู่ไหนทนายพีทอ่าเจอทนายพีทแล้วแป๊บหนึ่งเดี๋ยวนะ go live with Pete คุยไปเรื่อยเปื่อยแล้วไม่มีสาระเนอะเอาทนายมาคุยด้วยเลยดีไหม พีทพี่อัน request ไปไม่รู้พีทเห็นหรือเปล่าพีทต้องกด accept มาคุยกันได้ สวัสดีครับโอ้โหมีครุฑนั่งอยู่ข้างๆเลย
สวัสดีครับ อ่าครับ มาคุยกับพี่อั๋นต้อง
<laughs> กลัวไม่รู้ว่าทนาย นี่อยู่ไหนเนี่ย
<laughs> อ่าอยู่บ้านลูกความครับมานั่งคุยงาน
อ๋อเหรอ พี่กวนป่ะถ้าถ้างั้นไปอยู่กับลูกความก็ได้นะ
ใช่ อ๋อไม่ไม่ไม่เป็นไรครับอันนี้คุยกันแล้วเรียบร้อยแล้วครับบอกเขาว่ากลับบ้านไม่ทันขอขอยืมห้องไลฟ์หน่อย
โอ้โหขนาดนั้นชวนมาไลฟ์เล่นๆจริงๆ
ครับ ใช่ ครับ
เป็นไงบ้างอะกับ บ่ายนี้
<laughs> มีแต่คนถามมีแต่คนถามผมว่าคนไม่เข้าใจเรื่องนี้เยอะแล้วก็สงสัยว่าเออเขาแต่ละ
อืม
move เนี่ยเขาอะไรยังไงเพราะว่า เคสเคสนี้ที่อ่านสังเกตว่ามันแปลกเนาะมันมีทนายออกมาตั้งแต่ต้นๆเลยตั้งแต่วันแรกๆเลยว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นคือปกติอุบัติเหตุต่างๆมักจะไม่ค่อยมีทนายอะไรต่างๆขึ้นขึ้นมาทำอย่างนี้ตั้งแต่แรกแต่เคสเนี้ยทุกคนเหมือนมีทนายหมดเลยใครออกสื่อแม้กระทั่งคุณโบเมื่อวานออกสื่อยังต้องมีทนายนั่งประกบทนายผมว่าคุ้นๆหน้าตาเหมือนเพื่อนที่คณะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เห็น
อืม อืม เพราะผมว่ามันมันเป็นเรื่องที่คนทั้งประเทศมองไงแล้วก็กลัวไปหมดทุกคือพี่อั๋นพี่อั๋นคิดนะพี่อั๋นรู้สึกว่าทุกคนกลัวเป็นเหยื่อตอนเนี้ย
ครับ
กลัวเป็นเหยื่อราย
ใช่ใช่ใช่
ไปเพราะพี่อั๋นรู้สึกว่าเหมือนสังคมตามล่าหาเหยื่อว่าตอนนี้ฉันต้อง โทษนะมันอาจจะฟังดูแรงแต่เหมือนเราจะขยี้ใครต่อดี ตอนนี้อ่ะตอนนี้นะทันทีนะกติกเบาเลยอยู่ดีๆกติกก็ดูสวยขึ้นมา
อืม ครับ ใช่
แบบคือคือคือคงไม่ถึงขนาดว่ารักมากอะแต่ว่าแบบก็มันก็แบบ
ครับ
ดูอะไรก็ไม่รู้อะแล้วก็ตอนนี้ก็ดูเป็นเป็นคุณแม่ นะครับแต่ที่คุณแม่โดนอ่ะพูดตรงๆก็ก็พอเข้าใจคุณแม่อยู่เหมือนกันนะ
ครับ
อ่ะ
ครับ
ทนายพีทมองว่าการแม่พูดเรื่องสามสิบล้านวันนี้มันเปลี่ยนเกมอะไรบ้างไหม
คุณแม่ไม่ได้ถ้าในทางกฎหมายคุณแม่ไม่ได้พูดอะไรผิดนะผมผมอย่างนี้พี่อ่านพี่อ่านลองนึกถึงคดีที่มีเสี่ยคนหนึ่งขับรถเบนซ์แล้วเมาแล้วไปชนเนี่ยครอบครัวเขาเสียชีวิตมีพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่เสียชีวิตแล้วก็เหลือลูกอยู่คนเดียวนะครับ
อืม
เคสนั้นเนี่ยนะครับเเขาออกมาขอโทษตั้งแต่วันแรกๆแล้วสุดท้ายเนี่ย move ที่เขาเดินเนี่ยก็คือขอโทษรับผิดไปบวชนะครับแล้วก็บอกว่ารับเด็กคนนั้นมาเป็นลูกบุญธรรมนะครับแล้วก็จ่ายให้สี่สิบห้าล้าน
อืม
ถ้าใครพอจำได้ใครใครดูข่าวอ่าอ่าอ่า
ให้
แล้วสุดท้ายอ่ะศาลก็รอลงอาญาไงพี่อัน
ก็แปลว่าก็คือ การ
อืม
การเยียวยาที่มาก
ครับ
เพียงพอ มีผลต่อคำตัดสินของศาลเหรอ
ครับ ต้องเป็นกรณีที่ไม่ได้เป็นการเจตนาทำผิดพี่อันคืออย่างนี้พี่อันคือคนเราเนี่ยมันประมาทได้เนาะขับรถชนคนตายพี่อันอย่างนี้พี่อันอยู่ในวงการเนี่ยประมาทเนี่ยมีดาราหลายคนที่ขับรถชนคนตายเนี่ยคำถามจริงว่ามีใครติดคุกจริงๆบ้างอ่ะพี่อัน
อืม
เราเราแทบไม่เห็น คือคือไม่ใช่ว่าเพราะเขามีเงินนะเพียงแต่ว่ากฎหมายมองว่าเฮ้ยถ้ามันประมาทอ่ะแปลว่าเขาไม่ได้ตั้งใจพี่อัน
อืม
คนไม่ได้ตั้งใจเนี่ยทำผิดเนี่ยเราให้อภัยได้แต่การจะให้อภัยเขาเนี่ยหนึ่งคือเขาต้องสำนึกผิด สองเนี่ยเขาต้องยังไงอะชดใช้ชดเชยให้กับคนที่เหลืออยู่อะ อย่างเต็มที่ อย่างในเคสนั้นเนี่ยเขาก็มองว่าโอเคเสี่ยคนนั้นนะเราคิดเราพูดถึงเสี่ยคนนั้นเสี่ยคนนั้นเนี่ยเขาเลี้ยงดูลูกคนนี้เรียกเรียกเลี้ยงดูลูกของคนที่เขาทำให้เสียชีวิตเนี่ย
อืม
จนเด็กอ่ะพี่อ่านเรียกเขาว่าป้า
อ่ะอ่ะจำได้
เฮ้ยฆ่าพ่อเขาอ่ะ move เนี่ยมันทำให้ศาลเนี่ยเห็นใจว่าเฮ้ยถ้าจะเอาคนนี้ไปติดคุกอีกแล้วเด็กคนนี้จะอยู่ยังไงอ่ะพี่อ่าน
อืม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 
อ่ะอันนี้ผมเทียบเคียงให้ฟังนะผมว่าโอเคคุณคุณแม่อาจจะไม่พูดอาจจะดีกว่าหรืออะไรผมไม่รู้แต่ผมมองว่าสิ่งที่ตรงนี้เนี่ยจริงๆเขาคงคุยกันมาแล้ว
อืม
กับกับทางฝั่งคนที่ก่อเหตุหรืออะไรต่างๆเหล่านี้คือยังไงเนี่ยมันมันมีคนรับผิดอยู่แล้วล่ะในเรื่องนี้มันต้องมีสักคนหนึ่งที่ประมาทแหละจนจนทำให้คุณคุณแตงโมเสียชีวิตอ่ะมัน
อืม
ก็เลยมองว่าเออเขาก็เออสำนึกผิดสังเกตดีๆนะผมผมว่าเราเราจะเห็นตัวละครที่มีมีคนคนหนึ่งคือสำนึกผิดขอโทษรับผิดทุกอย่างพร้อมชดใช้ ซึ่งถ้าถามผมมันคือสิ่งที่ถูกต้องแล้วกฎหมายอยากให้คนเป็นอย่างนั้นหลายคนเลยบอกว่าเออว่าเออถ้าเขาชดใช้แล้วอ่ะแล้วยังไงอ่ะก็เขาประมาทอ่ะคนเราประมาทกันได้อ่ะมันมันไม่ได้เป็นการตั้งใจทำอะไรผิดแต่พี่อั๋นถ้าเราตั้งใจทำผิดเนี่ยโอเคต่อให้คุณชดใช้เต็มที่อ่ะศาลก็ไม่ลดโทษให้
อืม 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 อืม
อ่าอันนี้เราต้องแยกก่อนว่าเออมันเป็นเคสประมาทหรือมันเป็นเคสตั้งใจฆ่าแต่อันนี้เรายังไม่รู้คดีนะอาจจะมีการตั้งใจก็ได้ตอนแรกๆเราฟังแล้วมันเกิดเอ้ยมันมีการตั้งใจหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ผมว่าตรงนั้นเนี่ยมันปล่อยต้องเป็นเรื่องของหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจอะพี่อั๋น
อ่ากับอีกอันอ่ะ คือเนี่ยมีคนถามมาบอกว่าเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยคอมขึ้นมาเนี่ยบอกว่าอ้าวถ้าคุณแม่เป็นผู้จัดการมรดกแล้วในทางกลับกันน่ะ
ครับ ครับ
หนี้ของคุณแตงโมที่เหลืออยู่อ่ะคุณแม่ต้องรับด้วยป่ะ
ครับ อย่างนี้พี่อั๋นหลายคนเข้าใจเขาผู้จัดการมรดกผิดผู้จัดการคือคนจัดการพี่อั๋น ผู้จัดการเนี่ยแปลว่าเป็นคนที่รวบรวมทรัพย์สินแล้วก็ไปแบ่งให้กับทายาท
อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นคือคนที่เป็นคนจัดการเนี่ยคือรวบรวมแล้วก็จัดการทรัพย์สินเฉยๆแต่จะได้รับเงินไม่ได้รับเงินเขาตามกฎหมายเรียกว่าต้องเป็นทายาทตามกฎหมายเสียก่อน ทีนี้ทายาททายาทก็มีก็คือหนึ่งเป็นทายาทตามพินัยกรรมก็คือถ้าพินัยกรรมเขียนว่าใครคนนั้นก็ได้ถ้าไม่มีทายาทตามพินัยกรรมก็หลักๆก็คือเป็นพ่อแม่หรือไม่ก็ลูก
ซึ่ง อ่า
ทีนี้ผมผมไม่รู้นะว่าในเคสของลูกคุณกติกเนี่ยเขาเขารับเป็นลูกบุญธรรมด้วยด้วยปากหรือว่าเขาไปจดทะเบียนอันนี้ผมไม่รู้ข้อเท็จจริง
เท่าที่ทราบคือยังไม่ได้จดทางทางกฎหมายน่าจะหรือเปล่า
ถ้าอ่าถ้าถ้าไม่จดก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นคนที่เป็นทายาทเหลืออยู่เพียงคนเดียวเนี่ยก็คือคุณแม่เพราะคุณพ่อเสียไปแล้วถูกไหมอ่าถ้าอย่างนี้เนี่ยคุณแม่เนี่ยก็จะเป็นผู้ที่ได้รับมรดกแต่เพียงคนเดียว
อืม อืม
เขาก็เป็นผู้จัดการมรดกได้ แล้วถ้าเกิดมีหนี้ต้องรับไหมต้องรับครับถ้าตามกฎหมายเนี่ยคนที่จะเป็นทายาทเนี่ยต้องรับทั้งทรัพย์สินและรับทั้งหนี้สินเพียงแต่ว่ารับหนี้สินเนี่ยไม่เกินกว่าทรัพย์ที่จะได้ อ่าหมายถึงว่าสมมุติบอกว่ามีทรัพย์สินห้าล้านนะคุณแตงโมมีทรัพย์สินห้าล้านมีหนี้สิบล้านเวลาเขารับหนี้เนี่ยเขารับแค่ห้าล้านเขาไม่รับเกินกว่านั้นครับคือไม่ขาดทุนเอาง่าย
อ่ะแล้วถ้าแล้วถ้าอย่างในกรณีแบบนี้สมมตินะอ่าไม่ไม่ไม่มันมันไม่ต้องสมมติอะสมมติว่าอ่าสมมติอีกแล้วให้งงอ่าคุณแตงโมบอกว่ามีหนี้อยู่ประมาณห้าแสนก็เคยพูดไว้ก่อนหน้านี้
ๆครับ อ่าอ่า
ถ้าคุณแม่ได้สามสิบล้านจริง
ครับ
สามสิบล้านนี้ถือว่าเป็นมรดกคุณแตงโมไหมหรือเป็นเงินเยียวยาเพราะฉะนั้นมันสองอันนี้หักลบกับหนี้กันนะหรือไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแยกกันแยกกันไอ้ส่วนสามสิบล้านนี่มันเป็นส่วนที่ว่าเป็นเงินที่เหมือนว่าเขามาเยียวยาให้ทีหลังไม่ใช่เงินมรดกมรดกต้องเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วก่อนที่จะตายพี่อั๋น
อ
อันนี้มันืไม่ใช่ว่าสิ่งที่คุณแตงโมมีอยู่แล้วนะครับมีคนถามว่าพี่ได้รับไหมคำตอบคือพี่ไม่ได้นะเพราะพี่เป็นทายาทลำดับสามพี่เป็นทายาทลำดับล่างลำดับลำดับที่จะได้เนี่ยคือถ้ามีพ่อแม่แล้วก็ลูกเนี่ยได้ก่อนถ้าถ้าเป็นพวกพี่ลุงป้าน้าอานี่อันนี้ทีหลังเนี่ยไม่ได้เลย
ม อืม อืม
ครับ
โอเคอ่ะชัดเจนเมื่อสักครู่นี้พี่อั๋นเพิ่งกลับจากรายการทีวีรายการหนึ่งเนี่ยคุยกับทนายท่านนะฮะชื่อทนายอู๋นะครับ
ครับ ครับ ครับ
ทนายอู๋บอกว่าอันอันนี้เล่าสู่กันฟังเฉยๆนะในมุมมองของทนายนะครับทนายอู๋เขามองว่าเอ่อเขาไม่ได้ปักปรำใครนะครับแต่เขามองว่า
ครับ ครับ อืม
ในภาพรวมเนี่ย อ่า เป็นไปได้ว่าเนี่ยพยายามเลือกคำพูดมากเลยกลัวอ่าเป็นไปได้ว่าทั้งห้าท่านที่อยู่บนห้าคนที่อยู่บนเรือลำนั้นเนี่ย
ครับ
จะพยายาม เกียร์และสร้างภาพให้คุณแตงโมโทษนะใช้ภาษาเลยนะไปฉี่หลังเรือ
ครับ
ยังไงก็จะดันไปทางนั้นเพราะการเกียร์ไปว่าคุณแตงโมไปฉี่หลังเรือจริง
อืม อืม
จะทำให้สามารถที่จะ เหมือนกับทำให้คุณแตงโมมีความพี่อาจจะใช้ภาษากฎหมายผิดนะเขาเรียกว่าอะไรประมาทร่วมเข้าใจป่ะเหมือนกับคุณแตงโมก็ประมาทซึ่งการที่คุณแตงโมประมาทร่วม
ใช่ ใช่
แล้วมีอีกคนที่ถ้าขับโดยประมาทเนี่ย
อืม
การประมาทร่วมของคุณแตงโมจะทำให้การขับโดยประมาทนั้นโทษเบาบางลงได้อีก
โทษอาจจะไม่ได้เบาบางลงพี่อ่านมันมันจะเป็นเรื่องค่าเสียหายมากกว่าสมมติพี่อ่านเราเราวิ่งเนี่ยนะพี่อ่านนะมันเคยเคยมีเคสจริงวิ่งไปเนี่ยนะครับแล้วตกท่อ ปรากฏว่าเขาก็ฟ้องนะเทศบาลว่าเทศบาลไม่ปิดท่อเทศบาลต้องชดใช้แต่ศาลก็บอกว่าเฮ้ยคนวิ่งเนี่ยดันแบบไม่ดูตามมาตราเรือก็ก็ลดหย่อนก็คือหมายถึงว่าก็ไม่ได้แบบว่าชดใช้สมมติว่าศาลบอกให้มาล้านหนึ่งแต่ปรากฏว่าศาลนี่ก็มองว่าเอ้ยไอคนที่วิ่งเนี่ยก็ประมาทด้วยก็อาจจะชดใช้ให้แค่เหลือแค่แปดแสนคือหักออกไปสองแสน
อืม
ผมมองว่าในเรื่องของการประมาทเนี่ยมันมันเป็นเรื่องที่ไปสู้เทคนิคในเรื่องว่าเออค่าชดเชยค่าเสียหายอะไรต่างๆมากกว่าแต่โทษเนี่ย
อืม อืม
ประมาทมันก็คือประมาทไงมันต่างคนต่างประมาทยังไงคนที่ประมาทคนนั้นเนี่ยก็มีความผิดอยู่แล้ว
อืม แล้วคิดคิดว่า
ครับ
สามสิบล้าน จะเปลี่ยนเกมบ้างอะ
ครับ
ถ้าเขาจ่ายมีข่าวลือนะอันนี้ไม่รู้นะมีข่าวลือว่า
ครับครับ ครับ
อืม
ว่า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  คือผมมองว่าเขาคงมองจากเคสเสียรถเบนซ์แหละถ้าถามผมนะคือคือปกติเนี่ยศาลเนี่ยถ้าเป็นเมาแล้วขับเนี่ยในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่ศาลจะไม่ค่อยรอลงอาญาคือถ้าพี่อั๋นเนี่ยหลับในแล้วไปชนคนเสียชีวิตเนี่ยปกติศาลจะรอลงอาญาแต่พอเมาแล้วขับเนี่ยศาลมองว่าเฮ้ยกึ่งกึ่งคุณก็เกือบจะเหมือนตั้งใจอยู่นะเพราะคุณรู้อยู่แล้วว่าเมาเนี่ยมันทำให้ขับรถแย่แย่ลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเคสเนี่ยผมว่าเขาก็มองอย่างนี้เหมือนกันพี่อั๋นคือว่าถ้าชดใช้ตรงนี้แล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นเหตุบรรเทาโทษแต่อย่าลืมว่า พี่อั๋นดูแอคเขาดีๆนะเขาไม่ได้มีการที่ว่าบอกว่าเอาเงินมาฟาดหัวถ้าทำภาพอย่างนั้นเนี่ยคุณจบเลยแต่ภาพเขาน่ารักขอโทษกราบเท้าทุกอย่างเนี่ยเขาออกมาในภาพนี้คือมันไม่ใช่แค่จ่ายเงินอย่างเดียวมันต้องทุกอย่างประกอบกันพี่อั๋นผมว่า
อืม
move เนี้ย เขาเขาเดินได้ถูกถ้าถามผมนะในในทางคดีนะอันนี้เราเราพูดในทางคดีนะครับ
อืม อืม แต่คือเอาจริงๆเขาก็อาจจะคือคือ เราบางคนอาจจะคิดว่าโอ้นี่คือเดินตามหมากเลยแต่ในมุมนึงเขาก็นึกผิดจริงๆก็ได้นะคือคือ
อ่า ผมผมว่าก็จริงแหละ
คือพี่อันนี้ พูดตรงๆว่า จะเรียกว่าสำนึกผิดหรือเปล่าแต่เขาต้อง เขาคงรู้สึกแย่เขาคงรู้สึกแย่จริงๆ
ใช่
คือมองจริงนะ
ใช่
ไม่รู้ผมก็คิดว่าไม่มีใครเลยทั้งห้าคนรู้สึกดีกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ถูกต้องถูกต้องพี่อ่านบอกว่าเรื่องนี้มันไม่มีใครรู้สึกดีหรอกมันไม่ได้มีการเจตนาที่แบบโอ้โหวางแผนเป็นอย่างดิบดีเอาขึ้นเรือแล้วคือถ้าคนเจตนาจะฆ่าจริงๆเขาไม่ทำกันอย่างนี้หรอกเราเราต้องเห็นเคสหลายๆเคสขึ้นมาที่แบบโอ้โหไปฆ่าหั่นศพปุ๊บใส่กระเป๋าโยนทิ้งน้ำมันอันนี้มันเราไม่เห็นเหตุการณ์อย่างนั้นนะพี่อ่าน
อืม อืมครับอ่ะจริงๆต้องบอกก่อนนะไลฟ์ครั้งนี้ผมไม่ได้มีเจตนาจะมาขยี้ดราม่าอะไรนะแต่ผมคิดว่า ถ้าจะมีคำถามสักคำถามหนึ่งเกิดขึ้นหรือความตั้งใจของผมผมแค่คิดว่าเราเรียนรู้อะไร เราได้ประโยชน์อะไรบ้างถึงแบบว่าเห็นทนายพีทและชวนทนายพีทมาคุยด้วยเลยอีกอันนึงอาถามไปเลยอันนี้ผมสงสัยเหมือนกัน คือ
ครับ
อันเนี้ยอันเองอ่ะคุยกับคุณแม่แตงโมด้วยตัวของอันเองมาแล้วนะครับ
ครับ
ใน คุยอ่ะคุยกับคุณแม่เลยคือคุณแม่พูดบอกว่าคุณแม่จะติดต่อทนายเพื่อที่จะทำเรื่องขอเปลี่ยนผู้รับผลประโยชน์ในกรมธรรม์ประกันชีวิตของคุณแตงโมที่ได้จากรายการที่คุณธัญญาธัญเรศเนี่ยบอกมาบอกว่าหนึ่งล้านบาทแล้วคุณแตงโมไอ้ผู้รับผลประโยชน์เป็นลูกบุญธรรมคุณแม่บอกว่าคุณแม่การมรดกคุณแม่จะต้องเอากลับมาให้ได้ประมาณนี้
ครับ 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 อืมอืมอืม
คำถามของผมคือ ทำได้หรอ
ทำทำไม่ได้ครับเพราะว่า หนึ่งเลยคือเงินประกันเนี่ยมันไม่ใช่มรดกอันดับแรกนะเงินประกันไม่ใช่มรดกเมื่อเงินประกันไม่ใช่มรดกเนี่ยผู้จัดการมรดกไม่มีสิทธิ์ที่จะไปจัดการอะไรตรงนั้นเลยพี่อั๋น นะครับแล้วเงินประกันเนี่ยคือประกันชีวิตมันคือสัญญาต่างหากนอกจากมรดกเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินประกันก็ส่วนเงินประกันนะครับเงินคนที่ทำประกันแล้วจะเปลี่ยนได้จริงๆเนี่ยมันต้องเป็นกรณีที่ว่าคนที่ได้รับประโยชน์อะ
อืม
สมมุติถ้าในเคสนี้นะคือลูกคุณกติกเนี่ยต้องเป็นคนที่ไปเจตนาฆ่าคนที่ทำประกันให้อะก็คือหมายถึงว่าต้องเจตนาไปฆ่าคุณแตงโมซึ่งในเรื่องนี้เราไม่เห็นอยู่แล้วลูกเขาไม่ได้เกี่ยวไม่ได้อยู่บนเรือไม่ได้อะไรเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเปลี่ยนอยู่แล้วถึงจะบอกก็ไปทำเรื่องเนี่ยบริษัทประกันก็ไม่เปลี่ยนให้นะครับเพราะมันเงินประกันมันคือเจตนาของผู้ตายอ่ะพี่อ่านคือเขาจะให้ใครก็ได้
อืม อืม อืม
เขาเขาไม่จำเป็นต้องเป็นลูกจริงๆก็ได้
เพราะ เพราะฉะนั้นจริงๆก็คือ สมมุติว่าเราทำประกันชีวิต
ครับ
เราสามารถให้ผลประโยชน์กับใครก็ได้เรื่องของเราถูกป่ะไม่จำเป็นว่าคนคนนั้นกฎหมายไม่ได้บังคับว่าต้องเป็นญาติเป็นพ่อเป็นแม่เป็นเกี่ยวพันใครก็ได้จะแบบ
ถูกครับ
ฉันรักใครชอบได้หมดเลยอย่างนี้เลยเหรอ
ใครก็ได้ ได้หมดเลยเพียงแต่ว่าโดยหลักแล้วบริษัทประกันจะไม่ให้เยอะขนาดนั้นบริษัทประกันจะต้องอย่างน้อยต้องมีความสัมพันธ์กันเล็กน้อยอ่ะอย่างนี้ต้องบอกอย่างนี้คือถ้าไปให้คนอื่นเลยที่ไม่รู้จักเนี่ยเขากลัวเขาเรียกว่าเป็นการฮารามาสาคือหมายถึงว่ากลัวคนเนี่ยมาฆ่าเพื่อเอาเงินประกัน ปกติใช่ไหมเขา
ภาษา ที่เรียกว่าอะไรนะ
ฮารามาสา hazard นะครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ ครับ
moral moral hazard moral hazard ที
อ่า
moral hazard คือเจตนาที่จะไปทำให้คนเนี่ยเสียชีวิตอ่ะเอาง่ายๆพี่อัน
อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยในเคสเนี้ยผมมองว่า
อืมอืม
ส่วนใหญ่เขาก็เลยว่าคนที่จะต้องอ่าได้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 เป็นผู้รับประโยชน์เนี่ยส่วนใหญ่ต้องเป็นคนใกล้ตัวอาจจะเป็นพี่น้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยเคสเนี้ยเขาเลยระบุว่าเป็นลูกบุญธรรมอย่างเงี้ยได้
อืม อืม
อ่าหรือหรือสมมติบอกว่าผู้ชายอยู่กินกันไม่ได้จดทะเบียนกันถูกไหมเราตอนนี้เรามีสมรสเท่าเทียมอย่างเงี้ยบริษัทประกันก็ให้เพราะเพราะมองว่าคนคนที่มีความสัมพันธ์กันระดับหนึ่งเนี่ยคงไม่อยากจะเจตนาฆ่าเพื่อเอาเงินประกันหรอก
อืม
อ่า
อืม
แต่ถ้าไปทำให้ใครเลยที่ไม่รู้จักเนี่ยสมมติพี่อั๋นไปทำให้นายกนายขอซึ่งพี่อั๋นไม่รู้จักเลย แล้วเขารู้ว่าพี่อั๋นทำประกันให้เนี่ยเขาอาจจะมาฆ่าพี่อั๋นก็ได้ บริษัทประกันจะกลัวตรงนี้แต่ในทางกฎหมายไม่ได้ห้ามนะจริงๆทำให้ก็ได้ไม่ได้ผิดแต่ว่าบริษัทประกันมักจะไม่ยอม
อืม มัน อืมมันอาจจะเป็นแรงจูงใจน่ากลัวได้ อ่ะโอเค
ครับ
ครับผมจริงๆพี่อั๋นไม่ได้มีคำถามอะไรเยอะแยะแล้วนะค่อนค่อนข้างจะโอเคแล้วก็
ครับ
อย่างที่โพสต์ status ไปก่อนนะเนี้ยพี่อั๋นว่าเราแยกย้ายไปทำหากินกันเถอะ
ได้ได้
เพราะ เพราะในในที่สุดช่วงที่ผ่านมาพี่อั๋นรู้สึกว่าเรา อะลองย้อนกลับไปเนี่ยแปดวันแล้วนะกับเหตุการณ์นี้ที่เกิด
ครับ
กับแปดวันที่แล้วจนถึงแปดวันนี้จริงๆแล้วคืบหน้าน้อยมากเลยนะเราไม่ได้อะไรเพิ่มเท่าไหร่
ครับ
เราก็แค่ เราเราเราเสียเวลากับการตัดคนซึ่งจริงๆเราตัดสินโดยอารมณ์กันค่อนข้างเยอะมากเลยนะแล้วเกินกว่าเหตุด้วยบางทีบางคนเนี่ยแค่
อ่า ครับ
พี่ไม่รู้ว่าเขาผิดหรือเปล่าพี่ตอบไม่ได้นะแต่อาจจะแค่แค่เขาเป็นเพื่อนที่ดีไม่พอในมาตรฐานของเราอะแล้วเราก็เหยียบย่ำขยี้เขาหรือเปล่าอ่ะพี่อั๋นตั้งคำถามเดี๋ยวหาว่าเข้าข้างอีกพี่ไม่ได้พี่ไม่รู้จักใครเลย
ไม่รู้จัก
ในกรณี ใครเลยรู้จักแตงโมคนเดียวเท่านั้นเองแต่พี่รู้สึกว่ามันเป็นปรากฏการณ์สังคมที่ที่น่าสนใจแล้วเมื่อวานนี้พี่อั๋นไลฟ์เรื่องนี้ไลฟ์กับหลายคนพี่หนุ่มกรรชัยเข้ามาในไลฟ์พี่อั๋นด้วยแล้วก็มีอาจารย์ประวินมีอาจารย์อีกหลายท่าน
อืม อ๋อ เออ
มาคุยกันถึงปรากฏการณ์ที่เขาบอกว่าแบบประเทศไทยกลายเป็น chat room ขนาดใหญ่ที่ทุกคนมาแบบ พูดกันเรื่องนี้มันเป็น
เออ
ผมที่ เราเหมือน
ครับ
เราเหมือนเราหาเหยื่อแล้วก็ระบายออกทางความรู้สึกว่าใครสักคนหนึ่งต้องรับผิดเพื่อทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้น เพราะว่าฉันเสียเจ็บปวดและอีกเรื่องนึงเนี่ยอาจจะฟังดูแบบอาจจะฟังดูแรงสักหน่อยอย่าทัวร์ลงพี่อั๋นนะ
อ่า
เอ่อเอาพูดกันจริงๆ ก่อนหน้านี้ ก็มีคนที่ไม่ได้รักคุณแตงโมมากขนาดนี้ แต่พอเกิดเหตุการณ์อยู่ดีๆอ่ะเราให้คุณแตงโมกลายเป็นนางฟ้าเลย
อืม
perfect สมบูรณ์แบบ ซึ่ง มันก็เป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจเหมือนกันว่าอ้าวเฮ้ยขนาดนี้เลยเหรอรักมากรักขนาดที่ใครพูดถึงข้อเสียของเขาไม่ได้เลย พูดปุ๊บเลวพูดปุ๊บผิดพูดปุ๊บทัวร์ลงเอาจริงๆเราต้องศึกษาด้วยสติเหมือนกันนะเราก็มองตัวเองเหมือนกันเพราะแม้แต่เนี้ยตอนนี้จะพูดอะไรพี่รู้สึกว่าเฮ้ยน่ากลัวไปหมดเลยเหมือนก่อนนะ ดีนิดนึงเกี่ยวกับแตงโมเราจะดูผิดมากหรือถ้าเราพูดอะไรดีนิดนึงเกี่ยวกับกติก เราก็จะผิดมากเอาทำไมอะ ในบางมุมเอาจริงพี่อาจรู้สึกว่าบางเรื่องนะบางเรื่องเราเห็นด้วย
อ่า ครับ ครับ
จริงๆพี่อั๋นมีคำถามเหมือนกับที่ทุกคนพี่อั๋นคลางแคลงใจเหมือนกับที่ทุกคนเป็นแต่ในมุมนึงเราก็รู้สึกว่าแบบ เฮ้ยกติกผิดอะไรเหรอวะบางคำพูดที่เขาพูดพี่ก็ไม่รู้สึกว่ามันแปลกนี่หว่า
ครับ อืม
อย่างเช่นที่เขาพูด
ครับ
เพื่อนเพื่อนตายเงินหนูก็หาย
ครับ
พี่ไม่โกรธพี่ไม่รู้สึกแปลกใจเลยเขาพูดเพื่อชี้แจงจุดยืน
อืม
เขาไม่มีแรงจูงเขาจะตั้งใจทำให้สิ่ง
ครับ
เอาพี่ก็
ครับ
แต่ณตอนนั้นคนก็ลุมด่ากันมากเลยก็ไม่รู้เหมือนกันใจเย็นๆกันก็แล้วกัน
อืม ใช่
เราทุกคนรู้สึกได้ ผิดทุกคนมีอารมณ์มีความรู้สึกแต่อย่าเอาอารมณ์
ครับ
นะวันนี้พี่ว่าอารมณ์ท่วมท้นความคิดเห็นท่วมท้นที่สุดของที่สุดเราต้องรอข้อเท็จจริงแล้วพอเราพูดถึงข้อเท็จจริงเราก็อารมณ์มาอีกว่า เชื่อกระบวนการยุติธรรมไม่ได้หรอก เชื่อกระบวนการเชื่อตำรวจไม่ได้
อ่า
คุณต้องเหลือ
ใจเย็น
อะไรในโลกนี้เราต้องเกาะไว้บ้างถ้าไม่งั้น
ๆใจเย็น
เราจะเคลื่อนที่ อ่ะ
ๆครับ
ก็ควรเวลาทนายพีทแย่งทนายพีทมาจากลูกความที่อยู่บ้านลูกความเลยเดี๋ยวทนายพีทคิดเงินพี่แล้วเดี๋ยวลูกความ
<laughs>
พี่อั๋นก็แค่นี้ไม่มีอะไรถ้าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะโทรไปถามใหม่ขอความรู้กันไปเรื่อยๆนะครับก็
ได้ได้ลูกความผมก็เพื่อนพี่อั๋นแหละเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังว่าใคร
เอาจริงเหรอ
จริงจริงจริง เดี๋ยวค่อยว่ากัน
เพื่อนพี่
ต้องรู้จักพี่อั๋นอยู่แล้วก็รู้จักกับพี่อั๋นดีอยู่แล้วเดี๋ยวค่อยว่า
อ๋อเหรอ เดี๋ยวเราเมาส์กันเดี๋ยวเราเมาส์กันขอบคุณทนายพี
ได้ได้ ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย สวัสดีครับ จบแค่นี้ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้นะครับ อ่า ก็เสพข่าวอย่างมีสติครับแล้วก็ รอดูณตอนนี้ เจอหน้ากันก็คุยกันแต่เรื่องนี้เอาจริงมันเหมือนจะซาซากันไปนะฮะเมื่อวานนี้ โบทีเคดูแบบแรงมากแล้วอยู่ดี บนกลายเป็นคุณแม่ไปหมดเลยในวันนี้นะฮะก็ก็มันเป็นเรื่องของกระแสละ ในมุมนึงเมื่อวานนี้คุยกับท่านอาจารย์นะฮะลองตามไปดูไลฟ์พี่อั๋นได้นะฮะใน Facebook ของพี่อั๋นเอง UnPuwanart ชื่อเหมือน Instagram เลยหรือว่าเข้าไปดูในใน YouTube ก็ได้ ถ้าถ้าอาจารย์ก็พูดว่านะตอนนี้เหมือนคนไทยกำลังเขียนบทละครร่วมกันอยู่ แล้วก็นั่งเถียงกันว่าเฮ้ย มันจะอวสานยังไงดีเรากำลังคิดถึงบทละครเรื่องนี้แล้วเราก็แบบสร้าง scenario ว่ามันต้องเป็นแบบนู้นเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้แบบเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยแต่ในที่สุดแล้ว ก็ไม่รู้สิเราเราต้องอยู่กับ อยู่กับความเป็นจริงกันกันให้มากนะครับ อ่ะก็ฝากกันไว้นะจ๊ะไม่มีอะไรนอกจากเจตนาที่ดีนะครับแล้วก็มาเป็นสติให้กันละกันกันละกันในทุกๆเรื่องเนาะแล้วก็ถ้าผิดถ้าพลาดหรือฟังอะไรไม่เข้าหูกันบ้างก็ ก็อย่าทัวร์ลงพี่อั๋นเลยเนาะก็ถ้าถ้าผิดถ้าพลาดก็เตือนกันได้ครับไม่ได้แปลว่าไม่ฟัง <laughs> แต่ว่าก็ ขอให้หาแก่นกันให้เจอในในในแต่ละเรื่องกันละกันด้วยเจตนาที่ดีนะครับอ่ะบ๊ายบายมีความสุขในวันหยุดสุดสัปดาห์แล้วหวังว่าจะไม่มีอะไรที่เราจะต้องแบบ ถอนหายใจกันแบบเฮือกใหญ่กันอีกนะจ๊ะ แล้วคุยกันใหม่นะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ